หันราคารถกระหน่ำต้อนรับปีมังกรทอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยนะคะ วันนี้น้องฝนก็มีรถครอบครัวเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ ตรงนี้เลยเป็น Toyota Fortuner นะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ ตอนนี้ของน้องฝนมีเข้ามาหลายคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวนะคะ ขับ 2 ขับ 4 ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สามารถสอบถามน้องฝนได้นะคะ ตอนนี้หันราคารถล้างสต็อกคือเยอะมากเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรถกันดีกว่าค่ะ มาเลย คันแรกเลยนะคะคันนี้เลยนะคะ สีดำตรงข้างๆน้องฝน คันนี้ก็จะเป็นปี 2019 นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะนี่เลย Toyota สัญลักษณ์ Toyota ตรงนี้เลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 919,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับนี่เลย กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ สวยงามเลยนะคะ ข้อเด่นของ Fortuner นะคะ ก็ดวงไฟใหญ่ๆจะโตตรงนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่ารถคุกกี้นะคะนี่เลย ไฟเลี้ยวไม่ค่อยเปิดไฟแยงตาเพื่อนนะคะ สัญลักษณ์ง่ายมากสำหรับรถ Toyota Fortuner นะคะ ลูกค้าที่ขับอยู่นะคะ คือรู้เลยเห็นมาแต่ไกลเลยนะขับกลางคืนเห็น Fortuner นะหลีกทางให้ทันทีเลยนะคะ ลูกค้า ไฟตัดหมอกก็ ดวงใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็คาดด้วยโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้า มาต่อกันที่ข้างๆ ใครที่อยากไปเที่ยวปีใหม่หรือว่ายังไม่ได้ไปเที่ยวปีใหม่นะคะ ก็มาซื้อรถกับน้องฝนได้นะคะ ยางนะคะ ของน้องฝนเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้ยางเดิมนะคะ ทางร้านเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นก็ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มาต่อกันที่ข้างๆเลยนะคะ ไฟนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างตรงนี้เลยนะคะ ก็ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะมีบันไดขึ้นก็มีนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย มาน้ำฝนพามาดูรอบคันเลยนะคะ มาดูข้างหลังกันก่อน นี่นะคะ สัญลักษณ์ง่ายๆเลย Toyota Fortuner นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนกระจกหลังมาให้ด้วย แล้วก็มีไฟเบรกตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ เวลาเปิด Fortuner นะคะ ก็กดง่ายๆ แค่กดติ้งนึงมันก็เป็นเปิดเป็นอัตโนมัติแล้วนะคะ ลูกค้ารถ Fortuner นะคะ ข้างหลังก็จะมีกระจก เอ้ย มีกระจก มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่ ข้างหลังกว้างขวางมาก นี่ เยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เบาะก็สามารถพับได้นะคะ นี่แบบนี้เลย หรือว่าใครที่อยากจะนั่งก็สามารถเอาลงมาได้นะคะ หรือว่าพับเก็บก็ได้นะคะ นี่น็อตก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลยนะคะน็อตยังสวย รถของน้ำฝนทุกคันรับประกันเลยว่ารถสวย ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม และที่สำคัญไมล์แท้100%ค่ะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่น้ำฝนเปิดให้ดูกันให้เห็นกันแบบชัดๆเลย ว่ารถที่เสรีไทยสวยทุกคันเลย ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ง่ายมาก สบายมากไม่ต้องเอากุญแจไม่ต้องที่เปิดกุญแจอยู่ เดี๋ยวตามน้ำฝนมาชมภายในรถกันค่ะ นี่นะคะก่อนที่จะชมภายในรถนะคะ เวลาเราเอากุญแจอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมเราไม่ต้องใช้กุญแจเลยใช้มือ กดตรงนี้ปิ้งมันก็สามารถเปิดหรือว่าล็อกรถได้นะคะ ข้างในเดี๋ยวให้ลูกค้าดูข้างในกันสักนิดนึงนะคะคันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ นี่แค่กดดึงหนึ่งก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเปิดเสียงปิดเสียง รับโทรศัพท์คือเลื่อนอะไรก็สามารถทำได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็แอร์นะคะ ใช้งานได้ปกติเย็นฉ่ำนะคะ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับรถคุกกี้น้อยคันนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ตั้งก็ มีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็คือ เครื่องแบบจุดเล่นจุดไฮไลท์สำหรับรถครอบครัวคันนี้นะคะ มันมีเยอะมากจริงๆเลย เดี๋ยวน้องฝนพาไปชมในส่วนของ ห้องผู้โดยสารข้างหลังกันต่อเลยนะคะ ข้างหลังนะคะ กว้างขวางมาก นั่งได้เยอะเลยนะคะ ตรงเนี้ยก็นั่งได้ 2-3 คนแล้วอีกข้างหลังที่พับอยู่ก็สามารถนั่งได้อีกนะคะและที่สำคัญเลยนะคะของรถ fortuner นะคะ มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเหมือนชาร์จแบตที่บ้านเลย ไม่ต้องมีสายUSB ก็คือเสียบชาร์จเหมือนกับชาร์จของบ้านล่ะ แบบนี้เลยค่ะลูกค้า คือนี่ ให้ตากล้องซูมกันไปแบบชัดๆเลย คือชัดแจ๋วมาก แล้วก็ที่สำคัญมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถ fortuner นะคะ ไปใช้งานสักคัน ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้นะคะ ของน้องฝนมีทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 เดี๋ยวน้องฝนพาไปชมอีก 2 คันค่ะ นี่นะคะคันสีขาวคันนี้ก็จะเป็นปี 2019 เหมือนกันเลยนะคะคันนี้ก็จะเป็นขับ 2 นะคะ ขับ 2 ขับ 4 ลูกค้าอยากได้แบบไหนทางร้านมีมาให้หมดเลยนะคะคันนี้ก็จะเป็นขับ 2 นะคะนี่ก็จะเป็นปี 2019 เหมือนกันเลย ราคา 919,000 บาทเหมือนกันเลยค่ะ นี่ ไฟก็เหมือนกันทุกอย่าง ทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่สีอย่างเดียว ให้ลูกค้าดูภายในกันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะ ดูจากน้องฝนอาจจะไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวให้เห็นกับตากันดีกว่าว่าข้างในเหมือนกันไหม ข้างในก็ไม่แตกต่างกันเลย เบาะหนังเหมือนกัน เบาะก็ปรับได้ถึง 7 ระดับเหมือนกันเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็น multifunction เหมือนกันเลยนะคะ เครื่องเสียงแอร์วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode ปุ่ม Power Mode นะคะ ก็คือปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ นี่ ให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังกันบ้างนะคะ นี่เลยในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังก็กว้างขวางนั่งได้เยอะสะดวกสบายเลยนะคะ ตอบโจทย์เลยนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ นี่ ข้างหลังระหว่างสีดำกับสีขาวต่างกันไหมไม่เลยค่ะดิตาสัญลักษณ์โตโยต้าแล้วก็เป็น fortuner ตรงนี้เลย แล้วก็เปิดก็กดเหมือนกันเลยนะคะ ง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะลูกค้า เวลาเราอยากจะนั่งข้างหลัง มีผู้โดยสารมานั่งข้างหลังเราก็เดี๋ยวน้องฝนยกให้ดูนี่ ง่ายมาก นี่ สะดวกสบายสามารถปรับระดับของเบาะพนักพิงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ตอบโจทย์ของใครๆหลายคนเลยค่ะสำหรับรถครอบครัวคันนี้นะคะ บางคนยังแบบตามหารถ fortuner นะคะ ของทางร้านตอนนี้มีเข้ามาให้เลือก 3 คันเลย เดี๋ยวพามาดูกันต่อไปกันเลยนะคะ คันนี้เลยค่ะเป็นขับ 4 นะคะ คันนี้ก็จะเป็นปี 2017 ค่ะลูกค้า คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยคันนี้ก็สภาพสวยทุกคันเลยนะคะ ตาสัญลักษณ์โตโยต้าใหญ่ๆโตๆตรงนี้เลยเห็นได้คือมาแต่ไกลเลยอะค่ะ แล้วก็ดวงไฟนะคะ ดวงโตๆเลย ไฟตัดหมอกก็มีค่ะคาดด้วยโครเมียมสวยงามนะคะ มาไปชมภายในกันบ้างดีกว่าว่าขับ 2 ขับ 4 ต่างกันแบบไหนบ้างต่างกันอย่างไรบ้าง เปรียบกันให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ ข้างในนะคะก็จะเป็นปุ่ม push start เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เหมือนกันเลยนะคะ ขับ 4 นะคะ ก็จะมีปุ่ม four wheel ตรงนี้เลยค่ะลูกค้า ขับ 2 มันจะไม่มีนะคะ ขับ 4 นี่เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะคะ ง่ายมาก <laughs> แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตรงนี้เลยให้ถึง 2 ช่องสามารถเก็บได้นะคะ คือ control อะไรสวยมากตกแต่งโอ้ยฟังก์ชันแน่น option เพียบเลยสำหรับรถ fortuner นะคะนี่ ที่ใส่อุปกรณ์ก็กว้างขวางมากนะคะใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคะ น้องฝนแนะนำเลยนี่ น้องไอซ์มาดูตรงนี้ค่ะนี่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นปุ่มประหยัดน้ำมัน เวลาลูกค้าสตาร์ทรถอยู่ขับรถอยู่นะคะ แล้วก็ติดไฟแดงนะคะ ถ้าลูกค้ากดตัวเนี้ยบึ้งรถจะไม่ดับ แต่ถ้ากดตัวเนี้ยรถจะไม่ดับ แต่ถ้าไม่กดอะรถจะดับ แต่ว่ามันคือเป็นปุ่มประหยัดน้ำมันแค่นั้นแหละง่ายๆ ที่ใส่อุปกรณ์อะไรก็มีมาให้ครบนี่ อันนี้จะเป็นเหมือนใส่ขวดน้ำใส่อะไรได้ เพราะมันจะเก็บความเย็นได้ดีนะคะ ข้างล่างก็ใส่นี่มีคู่มือให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบ รถสวย ให้ดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะ นี่ห้องผู้โดยสารข้างหลังก็กว้างขวางมากเบาะสีสวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะไม่แตกต่างกันเลยกับคันเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวน้องฝนเปิดตรงนี้ให้ดูกันสักนิดหนึ่ง ตรงนี้จะมีที่วางแก้วน้ำให้นะคะนี่ลูกค้าก็แค่กดไปเลยปึ้งก็สามารถวางแก้วน้ำให้ถึง2ช่องเลยนะคะ เก็บง่ายๆแล้วก็ที่ใส่ของที่แขวนแกง อะไรทุกอย่างได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตเหมือนกับคันเมื่อกี้เลยนะคะ ในส่วนของข้างหลังนะคะก็ตาสัญลักษณ์ Toyota Fortuner เหมือนกันเลยนี่ อันนี้เป็นขับ4นะคะ ให้เปิดให้ดูกันสักนิดหนึ่ง พูดถึง Fortuner นะคะจะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะนี่เลยเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ให้ดูหัวนงหัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลยค่ะลูกค้า เบาะก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ก็ดึงขึ้นได้ง่ายๆ สามารถดึงพับเก็บโอ้น้ำฝนไม่มีเลย สำหรับลูกค้าอยากได้ Fortuner นะคะก็สามารถสอบถามได้นะคะมาบอกโปรโมชั่นกันดีกว่าของเดือนนี้ใครที่อยากทราบอยากรู้เรื่องรถอยากสอบถามรายละเอียดเรื่องรถนะคะตอนนี้โปรโมชั่นก็มีเยอะเลยค่ะลูกค้าใครที่สนใจอยากออกรถกับน้องฝนสักคันหนึ่งนะคะจองเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Toyota Fortuner นะคะแล้วก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี3ครั้ง 30,000 กิโลแล้วมีช่วยผ่อนให้ถึง 5 เดือนเลยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะทางร้านมีบริการหลังการขายลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าซื้อรถกับน้องฝนไม่มีดูแลไม่นู่นไม่นี่ทางร้านมีบริการหลังการขายมีปัญหาอะไรสามารถทักมาหาเซลล์ได้ตลอดเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจโทรหาน้องฝนเลยค่ะ 081-093-2445 นะคะขอย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 081-093-2445 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ